ทำให้เขาดูสิว่าเมื่อกี้เราทำยังไง
ฟังนะ feeling ไม่ได้แล้วคือพอเป็นเลียเลียร่องยายปุ๊บอุบาทค่ะ
วันที่ยายเจอกับปิงปองสภาพของน้องปิงปอง
สภาพ
จริงวันนั้นสภาพน้องปิงปองอะดีนะสภาพที่ไม่ดีอะคือกระเทยกระเทยเที่ยวไทยค่ะ
เลย
คิดไหมว่าวันนี้จะได้มานั่งอยู่ในระดับเดียวกัน
อยู่แล้วด่าด้วย
อย่าใช้คำว่านั่งอยู่ในระดับเดียวกันเขานั่งสูงกว่าดิฉันค่ะ
ไม่ได้ กูชอบมากชีวิตยายอ่ะชอบแบบชอบไปพบเจอเรื่องที่ วันนั้นอะไป House of Hill
รู้สึกว่ามีอะไรก็ไม่รู้มากระชากคอเสื้อฉันหันไปอ่ะนะจอนค่ะฉันก็พยายามจะหลบอ่ะมันก็ต่อยฉันต่อยฉัน
ต่อยคนบ้าต่อย
ฉันก็เลยต่อยมันกลับแต่ฉันต่อยมันกลับมันก็ต่อยฉันกลับตอนนั้นไม่แน่ใจเลยว่าใครเป็นคนบ้าพูดจะพูดก็พูดนะพอเราแก่ตัวปัญหาหนึ่งอย่างคือเชิงกรานมันล็อกอะเธอเหมือนหมาติดเป้งอะ
อันนี้เป็นคำ complain ของเด็กนวดที่มาบริการเราปะว่าเธออย่าเก่ง
พอพูดปุ๊บกูเก่งใหญ่เลยอะ
โปรดส่งใครมารับฉันที
โปรดส่งใครมารับฉันที ฉันคิดว่าน่ะอุ๊ยหรือว่าออฟปองศักดิ์ <laughs> หรือว่าการกลับมาของออฟปองศักดิ์หรือเปล่าคิดถึงสุดๆหรือว่าอีเจนนี่เพราะว่าช่วงนี้เจอกับอีเจนนี่ทุกวันเลยแต่ก็รำคาญเบื่อขี้หน้าและอย่าให้มันมาหรือยายหรือใครอีนิวหุยเขาจะแยกกับคู่ขวัญเขาได้หรอ
ใครที่แบบดังทัดเทียมกับเรา
แอนโทเนียค่ะฉันบอกเลยความสวยความอะไรหุ่นทรงจริตจัก้านความงาม beauty queen คือถ้าจะให้ซ้ายขวาที่มันจะดูสมดุลอ่ะก็ต้องแอนโทเนียอยู่ละ
ขอให้พูดถึงน้องปิงปองหน่อย
ปิงปองเหรอคะจริงๆปิงปองก็เป็นคนที่เอาชมหรือว่าจริงใจหรือออกสื่ออะ
เอาจริงใจ
จริงๆปิงปองอะเป็นคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็เป็นคนที่แบบนางเป็นคนชอบฟังอะเวลาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยจะรู้ว่านางอะเป็นคนฟังแล้วนางก็จะถามดีๆในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์กับการที่นางอะจะชอบจำเรื่องดาราได้แบบไปฟังเขาเมาอะแล้วก็เป็นตุเป็นตะ <coughs> แบบเอาสามารถเอามาเล่าต่อได้แบบเหมือนออกจากปากดาราคนนั้นเลยอย่างเงี้ยซึ่งก็ทำให้ฉันนะไม่กล้าพูดความลับอะไรกับนางจะบอกว่าเทปเนี่ยจะไม่ค่อยมีความลับเพราะฉันไม่กล้าบอกนางแต่นางบอกฉันเยอะ
เราคิดว่าเขาจะรู้ไหมน้องปิงปองเนี่ยว่าเป็นเรามาวันนี้
คิดว่ารู้เพื่อนเขาไม่ได้เยอะเธอ
มาแล้วครับ ปริศนาที่ขนส่งโดย Sino Logistics ถูกดูแลมาอย่างดี เพราะข้างในมีเบาะแสของคนที่จะมารับในวันนี้ Sino Logistics คือบริษัทให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ เขาให้บริการครบทั้งอากาศ ทั้งน้ำ ทั้งบก ขนส่งในเส้นทางไทย สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทไทย และติดอันดับ หก ของโลก และยังมีบริการเช่าคลังให้เก็บสินค้า และคลังเขตปลอดภาษีศุลกากร เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวของโลจิสติก
อุ้ย ใครอ่ะใครอ่ะนี่คือของนี่คือภาพเขาปะกูรู้แล้วเป็นคุณหมอเหรอแต่เขาก็ต้องไม่เอาคุณหมอมาปะว้ายกระทิงกระทิงช่องสามไปหาแล้วเฮ้ยกูไม่กูไม่ขับกูกระโดดออกนอกรถนะถ้ากระทิงมา กูเขินจริงไมค์ภัทรเดชไมค์หรือเปล่าวันนี้หุ่นของไมค์ภัทรเดชหรือเปล่าคือหุ่นตรงนี้นะก็คือเหมือนกับว่าสมมติเราเราสร้างบ้านใช่ไหมแล้วตอกเสาเข็มตอกเสาเข็มปัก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 ก่อฉาบก่อปูนจังหวะที่จะปูหลังคาไม่ต้องปูค่ะให้เขาไปนอนเพราะว่าท้องเขาล่อนลอนเหมือนหลังคาบ้านเลยคือกลุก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 อย่างนี้เลย
ถ้าเจอจับเลียซิกแพคเลยนะ
อยู่แล้วเลียปุ๊บเอาลิ้นขึ้นลงวนวนซ้ายขวาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็ทำอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวขึ้นก่อนฮะฮะ ฮะ เอาลง เขาก็วนๆอย่างนี้ เออพอวนเสร็จปุ๊บน้ำลายเปียกใช่ไหมเป่า ฟิลนี้
แต่รูปในคำใบ้อ่ะคือซิกแพค
มันคือยี่สิบกว่าปีที่แล้วซึ่งก็ยอมรับว่าสมัยก่อนดิฉันหุ่นเสียมากจริงๆจะอ้วกเธอไม่ใช่แค่พูดอ่ะไม่ควรแม้แต่จะคิดขึ้นมาเลยอ่ะแบบ
เขาบอกเขาอยากเลียซิกแพคเลยนะ
ใครบอกไม่รู้อ่ะผู้ชายเหรอ อ๋อ ยายยาย ลูกยายโอ๊ยกูรู้แล้วยายเขาถอนคำพูด ยายเนี่ยคือรูปอะไรรู้ป่ะคือรูปที่ริมสระน้ำแล้วก็เป็นรูปตอนเมื่อครั้งอดีตการที่หัว skinhead แล้วก็กระหม่อมบางๆอยู่ข้างบนตอนนี้เป็นภาพต้องห้ามคือห้ามเอาภาพนี้มาเปิดเผยในรายการไหนเพราะว่าเขาอายที่เมื่อก่อนแล้วเขาแซ่บเกินยายค่ะ นี่เสียดายน้ำลายที่มันอยู่เคลือบลิ้นเอามาเคี้ยวปลาทูเคี้ยวอะไรยังดีสักกว่า อันนี้คืออยู่ข้างในแล้วเหรอ เฮ้ยอับดุลใครมาออกตุ๊กตายางเหรออ่ะเดี๋ยวขอทำตัวก่อนนะหน่วยก้านแบบนี้อ่ะขอดูทรงกางเกงก่อนนะโอเคเอานี้สกัดไทเกอร์มีคนเดียวอียาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นฉันจริงหนึ่งสองเออ
อย่า อย่าตด เลอได้แต่อย่าตดนั่งนั่งอยู่ชอบตด
ฉันจะบอกแล้วว่าจะยังไงเธอก็ทายถูกว่าฉันน่ะ
อยู่แล้วตั้งแต่อีรูปที่เอามาออกแล้วใครจะไม่รู้
อ่ะดูรูปนี้ก่อนดูสิว่า ทำไมมันมีร่องรอยการเปียกอยู่
เลียตอนแรกคิดว่าใครรู้ป่ะแว็บแรกแว็บแรกหมายถึงว่าเวลาที่เราจะทายว่าใครเป็นใครเราต้องเชื่อสัญชาตญาณแว็บแรกนึกออกปะยายกูทายว่าไมค์ภัทรเดชค่ะ
ทำให้เขาดูสิว่าเมื่อกี้เราทำยังไง
ฟังนะ feeling ไม่ได้แล้ว คือพอเป็นเลียเลียล่องยายปุ๊บอุบาทค่ะ เหม็นกลิ่นแก่
หอมมากค่ะ หอมมากอุ้ยเนี่ยไม่น่าเล่าให้ฟังเลยอ่ะแบบต่อไปนี้สมมติว่าฉันไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วผู้ชายแบบจะเลียฉันน่ะ
เออ
กูก็จะนึกถึงหน้ามึงแบบ
วันที่ยายเจอกับปิงปองวันนั้นที่เจอเนี่ยสภาพของน้องปิงปองเป็นยังไง
สภาพ
จริงวันนั้นสภาพน้องปิงปองอะดีนะสภาพที่ไม่ดีอะคือกระเทยกระเทยเที่ยวไทยค่ะ
เฮ้ย เออ
คือกระเทยคือยมยมเหมือนต้มตำเก่าอ่ะแบบ ก็ต้องแบบบุญว่าได้น้องได้ได้น้องมาช่วยตอนนั้นแต่ลุกตอนนั้นนะก็คือรุกเป็นรุกจ้ะแต่ก็ตอนนั้นก็เห็นว่าพูดจาฉะฉานเจ๊แจ้วแล้วก็ที่สำคัญคือให้เสื้อฉันมาฟรีหลายตัวฉันก็เลยรู้สึกว่าน้องคนนี้เนี่ยดูเป็นคนที่จิตใจแบบผ่องแผ้วนพคุณน่ะ
ดึกแล้ว เออ
เรารู้จักเขาไหมในคลิปเหมือนไม่รู้จัก
รู้รู้จักจำได้ว่ายายเนี่ยเป็นกระเทยเนี่ยตามงานเขานะดูทอล์กดูอะไรของเขาอะดูรายการที่เขาทำอะแต่จำชื่อจริงๆอะไม่ได้
นางเรียกชื่อว่าป้าป้าป๋อมป๋อม
ป้าป้าป่อมป่อมมึงพูดไปก่อน
คิดไหมว่าวันนี้จะได้มานั่งอยู่ในระดับเดียวกัน
อยู่แล้วด่าด้วย
อย่าใช้คำว่านั่งอยู่ในระดับเดียวกันนะคะเขานั่งสูงกว่าดิฉันค่ะ
ไม่ได้ แล้วด่าเดินไปตดไปใครจะมารู้ดาราเหม็นตดเหม็นเหรอคือพูดไปเลย
อธิบายหน่อยเขาตดตลอดยังไง
ตลอดเลยนั่งแดกปลาดุกกันอยู่เนี่ยนั่งแดกปลาดุกทอดแล้วชอบกินมากมั้งกินกินปุ๊บเออนี่นะฉันจะบอกเลยว่า
ไม่คือพอแก่ตัวมันแบบคือคือหูรูดมันไม่ดีอ่ะแล้วแบบบางทีอ่ะคือเรารู้แหละว่าเราอ่ะจะตดออกให้หมดอ่ะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราอ่ะกำลังต้องเดินทางไปยังอีกจุดหนึ่งด้วยอ่ะ
แล้ว
ปรากฏว่าแบบทุกก้าวที่เหยียบอ่ะลมมันแป๊ดออกมาเป็นเหมือนการให้เครื่อง percussion ในในวงแจ๊สอะแบบ
เข้าใจโยโย
ปอบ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 
เข้าใจโยวงโยธวาทิตป่ะแต่ละแต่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 
กลัวหลงทางกลัวกลับบ้านไม่ได้ก็เลยตดทิ้งไว้เหมือนเฮนเซลเกรเทลอะค่ะ
ถ้าถ้าเจนนี่ตายไปอ่ะแล้วเป็นรอยรองพื้นมาตามผนังเนี่ยปุ๊บเจนนี่ก็คือรู้เลยว่าแบบผ้าม่านจะต้องออกอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ได้ออกมาแบบวืบอย่างงี้นะมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ผ้าม่านจะกระเด้งอย่างเงี้ย
มันจะไม่มันจะไม่ได้พลิ้วอย่างนี้มันจะไม่ได้แบบว่า
อ่ะมันจะไม่
มันจะไม่ได้พลิ้วอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
เอ อ เอออย่างเงี้ย
ปุ่ง
บุ
ปุ่งปุ่ง
ใช่แล้วตอนแรกก็คิดว่าเออตดเป็นคอนเทนต์หรือตดเป็นอะไรใช่ป่ะแต่สักพักอะคือเริ่มจริงถ่ายรายการอยู่ในถ่ายอยู่ในห้างอ่ะอ่ะเลิกกองเลิกกองอ่ะอ๋อแยกก็ไปหาอะไรกินทีนี่ก็ไปหาขนมหาอะไรเดินมามองยายเออเดี๋ยวฉันไปแล้วนะไปแล้วนะ ของที่ถือมาสามสี่อันอะเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะ แล้วก็คิดว่าแม่หมูไม่ได้ใช้แน่ๆคือว่ากลับคอนโดเลยคือใช้จริงมันรู้ว่า
คือ
เราจะแก้ข่าวว่าอะไร
ไม่ได้แก้ข่าวก็ใช้จริงๆค่ะ
ใช้จริงๆถ้าผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะจะเข้าอ่ะ
คือแต่ว่ามัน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 จะเกิดเวลาแบบอย่างเวลาท้องเสียใช่ปะท้องเสียเนี่ยช่วงปลายๆอ่ะมันจะมีความไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยลมเฉยๆ หรือว่าวงเยื่อไม้ออกมาด้วยเราไม่แน่ใจแต่ว่าแบบให้เราวิ่งไปห้องน้ำทุกครั้งที่เราแบบที่เรารู้สึกเนี่ย
เครียดว่ะ ใช่
เราก็จะไม่ไหวไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงการปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยก็มีแนวโน้มว่าจะต้องซักผ้าปูที่นอนใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็คือว่าเมื่อก่อนจะใช้แบบเอาถุงเอาถุงดำหรือถุงกอบแกงมาตัดแล้วก็วางใช่ปะ
เออ เออ ซักทั้งหมด
แบบไม่ให้มาแต่ว่ามันนอนไม่สบายอ่ะเพราะว่ามันมันจะกรอบแกรบมันจะมีเสียงกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพระอ้อมผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้คือแบบเธอมัน
ไอ้เหี้ย เหมือน เหมือนบ้านผู้ป่วย มันจะกรอบแกรบ เครียดว่ะ กูเครียดว่ะ
มันใส่ได้เหมือนกางเกงในเลยแบบแล้วก็ใส่สบายด้วย
เหมือนกางเก ง แล้วมีการใช้จริงเพราะซื้อถึงไม่ใช่หนึ่งแต่ซื้อถึงสามกูเห็นแล้วแบกแบกแบกกูได้แบกขนมกูหันไปซองซองเหมือนกันทำไมขนมอะไรมันอร่อยเหรอวะหันไปมองอุ๊ยเป็นเพราะเอาผู้ใหญ่จริงๆจังๆมีที่ถือหิ้วอย่างนี้ได้เลย
พูดถึง feel joy หน่อยเคยไปเมากับยายไหม
เคยเนี่ย
เคยไปว่าไปไปร้านยายอะไรอย่างเงี้ยก็ไปขึ้นพานนะก็ขึ้นไปไปคาราโอเกะคาราโอเกะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถึงกับไปร้านหรอกเพราะว่าเวลาอยู่ที่รายการอ่ะก็เมา
ก็เมาอยู่แล้ว <laughs> เป็นเรื่อง
ก็
ใช่
ปกติ
สักประมาณบ่ายโมงสักบ่ายโมงบ่ายสองก็จะเริ่มอ้าเปิดสักหน่อย
เออ แต่มีบางเทปก็คือสิบเอ็ดโมงครึ่งก็มีบ้างเหมือนกันแลบออกมาอะไรเงี้ยก็คือเริ่มเลยใจจอย
พอพิจารณาแล้วว่าแขกรับเชิญอันนี้ค่อนข้างแบบดู
ต้องให้มันลื่นไหล
ต้องใช้พลังนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องให้มันลื่นไหล
เวลาเขาแบบเมาเมามาทำรายการเรายังไงเรารับมือยังไงกับพิธีกรร่วม
ก็เข้าใจแล้วพอเริ่มยุกหยิกเนี่ยรู้แล้วอ๋อเมื่อคืนนี้ดึก <laughs> ถ้าเริ่มยุกหยิกเนี่ยเมื่อคืนนี้ดึกแต่ก็เขาไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรต่อการทำงานเขาก็ยังคลองสติทำได้แต่ถ้ารู้แล้วว่ายุกหยิกยุกหยิกมาแบบอ้าวเมื่อกี้จะแบบ
ถูกต้อง ไม่นะฉันเมาแล้วฉันอย่างนั้นหรอ
โอ้ <laughs> จะเป็นหยกหยิกจะเป็นแบบเฮ้ยวันนี้มันจะมาเฮ้ยรื้อของรื้อของแล้วก็แบบอ๋อไหนไหนวันนี้มีอะไรกันเนอะเออไม่เอาเอาก็ก็มาเปิดทำไมแล้วบอกเอ้ย่าไปเอาที่เปิดไวน์มานี่บ่ายสอง
เมื่อกี้รื้อของอยู่นะเมื่อกี้ก่อนเธอมา
เอ อ
ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันมันทำได้
ฉันงงมากเลยเมื่อกี้ฉันขี่จักรยานมาใช่ปะ
เออ
ฉันเอาผ้าผ้าขนหนูห้อยคอฉันไว้
แล้ว
แล้วฉันก็ฝากจักรยานเข้าไปตาก
เออ
แล้วฉันก็จะเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อล้างตัวนิดนึง
เออ
ผ้าขนหนูหายไปไหนไม่รู้ หายแบบหายเหมือนไม่เคยไม่ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อนอะ
เมื่อวานนี้ดึกไหม
หรือ
เนี่ยอันนี้ก็เมื่อวานนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องทำงานไงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนไปถึงหลังจนถึงสองทุ่มนางก็อยู่กอดองเบอร์นางนางก็เรียนอาหารเรียนอะไรของนาง
ใช่แล้วก็ แล้ววันเสาร์ก็เป็นวันแบบเป็นวันเวรเข้าลานเวรเฝ้าลานเมื่อคืนตอนรับรับแขกบ้านแขกเมืองนิดนึงก็
เออ จนถึงตีสามสองกูชอบมากชีวิตยายอ่ะชอบแบบชอบไปพบเจอเรื่องที่
ตีสอง
ทั้งตอนที่ดีและตอนที่เมาวันนั้นอะไปเดินไป House of Hill ไป House of Hill อ่ะไปไปไปยายไปไปครับไปไปเดินไปเดินเดินไป
จัดรายการเสร็จจัดเราเคยเสร็จทีนี้เขาชวนนะก็ไปไปไป
เออ ไปวันนี้มันมีกระเทยลงเยอะเลยไปจอยตอนเดินเข้าอ่ะเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ตรงเซเว่นตรงหน้า House of Hill อ่ะเออแวะซื้อแล้วก็อุ้ยเห็นว่ามีคุณน้าคนนึงเป็นคุณน้าแบบนอนอ่ะนอนนอนหน้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเออก็เห็นแล้วประมาณนึงว่าเขาก็คือแบบดูเมาๆดีก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะขากลับเดินออกมามีคนมาขอยายถ่ายรูปนะจอนเขาก็มองแล้วเขาก็มองอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แวะซื้อเออ มาจอนะจอนูโว
มองเออแล้วนี่ก็เดินซื้อของในเซเว่นเดินออกมาก็ยังเห็นว่าเขาถ่ายรูปแล้วก็สังเกตว่านะจอนเขาก็มองอย่างนี้แต่ก็คิดว่าเออก็คือเป็นวิถีชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งไอ้แม่นี่ลงอีนี่กำลังจะจ่ายตังค์กูได้ยินเสียงว้ายไปวิ่งวิ่งมึงภาพที่เห็นคือนะจอนอ่ะเดินมาทุบอยู่นี่
มึงไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเหรอ
อีนี่อยู่ไหนเหรอก็ไม่รู้ตอนนั้นน่ะ
อยู่ในเซเว่น
โอ้โห ไม่ใช่มึงกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เอาเหรอเอาไม่เห็นเหรอ
อันนี้ตอนโดนทุบก็คือตอนกลับโว้ย
ลืมลืมลืม
คือคืนนี้ไปแบบคือก็ไปตกไปตกผู้ชายได้คนหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องของเพื่อนได้แล้วแบบว่าเพื่อนมันก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งวันเกิดเขาเมื่อวานนี้เองนะอันนี้ก็บอกเอาอย่างงี้
เออ เออเออ เออใช่อันนี้กลับไปแล้วนี่ว่าแล้วมันรู้เรื่องที่หลังเออ
เออ ก็เลยบอกบอกเพื่อนบอกว่าหน้าที่ของมึงนะคือแบบเดินอ้อยอิงกับผู้ชายคนนี้แล้วเอาเขาไปถึงเซเว่นให้ได้
เออ
ฉันจะล่วงหน้าซอยเท้าถี่ไปซื้อขนมเค้ก
เออ
ปักเทียนมาเซอร์ไพรส์ตรงตรงมุมตรงฮาร์ดร็อกคาเฟ่ให้อะไรเงี้ยเออนี่ก็เลยซอยเท้าถี่ไปก่อนอย่างเงี้ยจากแป๊บนึงมันก็ได้ยินเสียงอะไรไม่โวกเวกโวกเวกแบบเออเออเออก็เลยหันไปมองตามเสียงว่าอ้าวด่ากูอยู่เหรอแบบเหมือนเขาตะโกนด่าเลยเราก็ไม่รู้
เออเออ เออ
เราก็เลยยิ้มนะคะแบบ แล้วก็เดินต่อสักแป๊บนึงอ่ะรู้สึกว่ามีอะไรก็ไม่รู้มันกระชากคอเสื้อฉันข้างหลัง ดึงแล้วก็ดุมใช่ไหมก็ดีดอะไรอย่างเงี้ยเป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 ี้ยหันไปอ่ะ นาจรค่ะเขามาทำแล้วเขาก็มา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 ดึงฉันหนีใช่ปะฉันก็พยายามจะหลบอ่ะมันก็ต่อยฉันเว้ย
ดึง ต่อย
มันต่อยฉัน
โดนคนบ้าต่อย
มันต่อยฉันฉันก็เลยต่อยมันกลับแต่ฉันต่อยมันกลับมันก็ต่อยฉันกลับอีกแต่ตรงนั้นฉันเห็นว่าแบบทรงอ่ะไม่ค่อยดีแน่เพราะว่าฉันเองฉันก็ค่อนข้างแบบแอบประมาณหนึ่งใช่ปะ
เออเออ เออแต่ว่าคนที่เขาตกมาได้อ่ะเขาช่วยนี่คนที่ตกมาได้เขาช่วยนี่
อ๋อฉัน คือ โอ้ยตอนนั้นแบบกว่าจะมาถึงอ่ะคือฉันก็พยายามวิ่งหนีใช่ป่ะฉันก็พยายามหนีมันก็เอามือมาคว้าคอฉันอย่างเงี้ยแบบไม่ให้ไปแต่ว่าเดชะบุญว่าแบบเคยดู Charlie's Angels เขาบอกว่าให้บิดไปทางนิ้วโป้ง
เออ เออ ฟิลคามาลาดีแอสสอนมาเออ
ใช่ให้แบบถ้าบิดอย่างเงี้ยให้บิดไปทางนิ้วโป้งนิ้วมันจะหลุดใช่ป่ะก็หลุดจริงๆแต่ในขณะเดียวกันแบบด้วยความที่มันพลิกตัวก็เลยทำให้ฉันนั้นตกกระไดหน้าเอ่อฮาร์ดร็อกคาเฟ่
เออ
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
เออ
แล้วก็หล่นลงไปทับของหนึ่งอย่างที่วางแบบฉันก็ไม่รู้ว่ามันวางอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะก็คือมาม่าครับ
<laughs> ก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ยิ่งดูว่าผ่านศึกสงครามมา
ตอนนั้นไม่แน่ใจเลยว่าใครเป็นคนบ้าเธอ
เออ
แล้วก็เพื่อนฉันก็วิ่งมาวิ่งมาชาร์จใช่ปะอีผู้ชายที่กูกะจะเซอร์ไพรส์เขาว่าเออเซอร์ไพรส์จริงเลยค่ะแบบยังไม่โดยยังไม่ต้องเค้กค่ะ
ใช่คนเลิศอ๋อแล้วเนี่ยมารู้อ๋ออีนี่มารู้ตอนที่ถึงบ้านแล้วนางส่งรูปมาว่าอยู่สถานีตำรวจกูเลยแบบฮะเป็นอะไรกูกูหลุดออกไปแป๊บเดียวปัญหาอะไรอ่ะโดนคนบ้าต่อย
เออผู้ชายอ่ะเออ ฉันส่งลูก เอออีดอก เดทแรกของเราเดทแรกของเราสอนอลุมพินีจ้ะนี่ก็บอกระหว่างรอตำรวจอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ปะก็เลยเดินเข้าไปเซเว่นอ่ะแล้วก็ไปซื้อเค้กมาให้ผู้ชายเป่าอย่างที่ตั้งใจเออซึ่งเพื่อนฉันก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นะก็ถ่ายมาเห็นตอนเช้าว่าฉากแบบไอ้คอนเทนต์ก็คืออ่ายื่นเค้กเป่าแต่ถ้ามองดีๆอ่ะ
พี่นี ในขณะนั้น
background อ่ะก็คือเป็นผัวเพื่อนอ่ะที่ก็ล็อกคนบ้าอย่างเงี้ย
<laughs> ผู้ชายบ้า
เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็แต่ด้านหน้าทำอะไรกันอยู่กินเค้กและ Happy birthday อีฉัน
กูชอบมาก สวัสดีค่ะ Happy birthday อยู่
อ้าวแล้วคนที่มากับเราล่ะ
เขาก็อยู่กับเราจนถึงจำได้ว่ามันเสร็จประมาณตีห้าเขาก็สักตีสี่ครึ่งเลยเขาบอกเขาก็ขอตัวนะเพราะว่าเขามีงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหลังจากวันนั้นเหมือนยังไม่ได้ยินอะไรจากเขาอีกเลย เหมือน
เดทแรกมันจึ้งเกิน
ใช่เหมือน
เดทแรกอย่าจึ้งเกิน
ก็ทักไปก็ทักไลน์ไปก็แบบตอบเจือนๆแบบตอบแบบตอบสั้นๆตอบสติกเกอร์อะไร
มันมีข้อมูลข่าวเนี่ยไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าบอกสองคนนี้ชอบจ้างผู้ชายมานวด
ไม่ แต่นี่ชอบ
ไม่ได้จ้างผู้ชายมานวดคือเวลาจะนวดเนี่ยจ้างหมอนวดแบบหมอนวดคุณ therapist มานวด
เออ
แต่ว่าถ้าจะจะจ้าง
จ้ะ บ้านเนี้ยเขาจะเป็นบ้านที่ชอบแบบ
บ้านนี้คือใครบ้าง
บ้านนี้ไม่ใช่บ้านบ้านนี้คือบ้านบ้านยายๆ อ่ะ
Million of Star
เขาจะเออบ้านมินิออสตาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าหาคนที่ตามแคตตาล็อกคือแบบเป็นคนที่เขามีอาชีพอันนี้แบบใน entertain อยู่แล้วในเวลาที่เขาเหงาใจฝั่งเนี้ยจะเป็น feel แบบว่าปล่อยใจ <laughs> คนละแบบ
อันนี้อันนี้เขาจะแบบว่าก็ได้กล้าเสีย
เออฝั่งนี้จะเป็นการได้การเสียฝั่งนี้เขาจะไปเอาคนที่ชัวร
เออ เอาแบบเอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์ชัวร์แล้วมันก็แบบวนใช้อยู่ไม่กี่ท่านหรอกเอาก็จริงแล้วก็แบบอันนี้ก็พูดก็พูดจะพูดก็พูดนะคือพอเราแก่ตัวตอนนี้ดิฉันน่ะเหมือนเหมือนอยู่ในวัยหมดเมนน่ะเดี๋ยวมันก็ทบร้อนก็ทบเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาหนึ่งอย่างคือเชิงกรานมันล็อกอะเธอเหมือนหมาติดเป้งอะ
์ ใช่ อันนี้เป็นคำ complain ของเด็กนวดที่มาบริการเราปะว่าเธออย่าเกรงหรือป่ะหรือว่ายังไง ใช่มันจะเธออย่าเกรงผมทำงานไม่ได้
ไม่ได้บอก พอพูดปุ๊บกูเก่งใหญ่เลยอ่ะ กูก็ไม่แบบกูก็ไม่สามารถที่จะแบบเอาจิตไปอยู่ตรงอื่นได้เลยแบบ
ใช่
เชิงการล็อกเขาแก้ไง
ไม่ก็คือแก้ด้วยการแบบทำใจว่าไม่โดนอ่ะว่าว่าก็คืออ่ะไปเล่นดัมมี่แล้วกัน
ใช่คือสุดท้ายจ้างเด็กมาแล้วหลังๆอ่ะไม่ได้จ้างเขามาเย่เย่เย่ด้วยนะจ้างมาเพื่อมาให้เล่นดัมมี่
มาเพื่อมาเล่นดัมมี่
หาเพื่อน
อันดับหนึ่งเสียชั่วโมงในการให้เด็กเด็กเอ็นมาสองไม่โดนเยเพราะว่าเหมือนกับมันเชิงการล็อกและในอายุอานาม
เสียค่าวายด้วยวายแล้วก็ดูแล
และสามเสียค่าวายสี่เล่นไพ่เสียเขาก็ต้องจ่ายค่าตัวอีกว่าตัวเท่าไหร่ห้าสิบสามสิบอะไรแล้วแต่ดิว
รู้จัก Sino ไหม
ไซโนโดโซลัสไม่รู้
ไม่ได้ต่อคำ
ไซโนนี่เวลากระเทยแบบจริงๆที่นี่ก็สับกระเทยเลยเวลาแบบเหมือนสมมติฉันอยากให้เธอทำอะไรสักอย่างนึงอะแต่ฉันจะไม่สั่งเธอตรงๆอะฉันก็จะแบบเธอถ้าเธอทำอันนี้นะแล้วรับรายการเนี้ยมันจะมีต่อมาหนึ่งสองสามสี่
ไม่รู้
แล้วเดี๋ยวเธอก็จะได้เจอกับแอนทองประสมด้วยนี่อันนี้เรียกว่าการไซโน
ไซโค
ไซโคขอโทษ
ไม่ใช่ยายเพอเจอร์ Sino เนี่ยคืออะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
เขาเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นเจ้าของรายการนี้
ซึ่งเขาทำธุรกิจอะไร
เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายปลา เกี่ยวกับการขายปลาส่งออกนำเข้าเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมทำไม
เพราะเวลาเขาถามคนว่าคุณรู้ไหมว่าปลาผมเอามาจากไหนคนก็จะบอกว่าอ๋อก็ตกมาสิตกเขาบอกว่าไม่ได้ตกอ่ะคุณใช้อวนเหรอไม่ได้ใช้อวนแล้วคุณใช้อะไร ใช้ไซใช้ไซดักปลาใช่ไหมเขาบอกว่า Sino Sino และนี่คือบริษัท Sino
เพราะว่าเขาใช้อ๋อ
คือหาปลาจากการเลี้ยงของบ่อเขาไม่ได้เป็น
เออไม่ได้เอาใส่เอาข้องไปจับอ๋อ
ไม่ได้เอาไซโน เบ็ดโนอวนโนเพราะเขาคือไซโน
no
ใจยังอันเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลยของจริงมันคืออย่างนี้จ้าฉันจะบอกให้
เอาฉันผิดอีกเหรอ
พี่เธอรู้ไหม
ยังไง
บริษัทเนี้ยเป็นบริษัทของประเทศอะไร
Sino นี่ก็คือญี่ปุ่นปะ
เกาหลีจ้ะ
ทำไม Sino
เพราะว่าเจ้าของบริษัทคนแรกเนี่ยเขาโด่งดังก็คือใส่ โอปากกลางน้ำใสแจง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 
ออกไปกำนันทรายเอา เจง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 
ใช่
กำนันทราย
ใช่
หนูว่าไม่ใช่
เธอว่าไม่ใช่เหรอ
ความจริงอ่ะคนอ่ะ S I N O คนอ่ะอาจจะคิดว่าเป็นบริษัทอินเตอร์หรืออะไร Sino ไม่ใช่ค่ะเป็นบริษัทของรับจ้างหาของหายคือรับจ้างหาของหาย
เหมือนนักสืบเอกชนอย่างเงี้ยเหรอประมาณ
ของเอกชนและไม่ได้เป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรแต่คือเป็นของคนขอนแก่น
ทำไมอ่ะ
ยะโส แล้วชัยยะ
ภู
ภูมิพอของหายปุ๊บเฮ้ยไซโน
มิ
ไซโน
ใส่เนาะ
เฮ้ยมือถือคอยไปไซโน
คนอีสานชอบ
สู้ไหม เฮ้ยไซ
ขอใช้เวลา
ขอ challenge
ขอ challenge
ภาษาเดิน คิดไม่ออกแล้วนะหมดแล้วนะ ไม่มีแล้ว
ไม่ยอมกันเลยคู่นี้ จริง ๆ แล้ว Sino Logistics คือบริษัทให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ให้บริการมานานกว่า สิบ ปี เขามีคลังสินค้าขนาดใหญ่กว่า เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ให้บริการทั้งคลังสินค้าทั่วไป และคลังสินค้าปลอดอากร
อยากให้ยายพูดถึงปิงปองหน่อยพอมาทำพิธีกรเนี่ย
คือเคยสอนเสมอว่าเป็นพิธีกรน่ะไม่ใช่ไม่ใช่การพูดไม่ใช่พูดเก่งแต่ว่าต้องสื่อสารคือต้องฟังเป็นอะไรเงี้ยซึ่งปิงปองเนี่ยเป็นคนที่ฟังแบบฟังจริงแล้วก็มันก็จะทำให้การแบบเอ่อพูดคุยอ่ะมันมันมันสนุกสนานแล้วก็เออจริงๆก็เป็น skill ของพิธีกรที่มันเหมือนง่ายอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วยากเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนที่ติดนิสัยว่าจะเอาแต่พูดหรือว่าคิดล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะถามอันนี้เดี๋ยวจะถามอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้กันง่ายๆก็ถือว่าแบบเขาก็มีพื้นฐานอันนี้ที่ค่อนข้างแข็งแรง
ไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบกะโหลกกะลา <laughs> เราแบบเป็นแบบอีนั่งขายของอยู่แล้ววันหนึ่งก็คือมาเล่นไดริตูซี่ใช่ไหมจากการปลุกปั้นของคุณเติ้ลจากทีมงานจากพี่ต่ายจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันก็มาถึงจุดที่แบบว่ามันจะไม่ได้มีอะไรต่อแล้วมันก็คือแบบเออเดี๋ยวกูคงกลับไปกลับไปขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เยแม่เนี่ยเขาก็สรรหาจะทักมาว่าแบบให้มาทำทอล์กกระเทยด้วยกันไหมอยากทำไหมเอาอยากสิ เพราะว่าเราอะดูในในฐานะของคนที่เราติดตามมาอยู่ตลอดแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งอะเราจะได้เข้าไปอยู่ในทีมเขาเลยแล้วพอเข้าไปอยู่ปุ๊บมันก็มีความกังวลหลากหลายหลากหลายหลายอย่างว่ากูจะทำได้ปะวะกูเคยแต่คุยกับคนที่มาซื้อของแล้วก็หลอกให้เขาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยถามยายอยู่ตลอดว่ายายทำไมเอากูมาทำวะอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเห็นอะไรยังไงคนมันก็มีเป็นร้อยและเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าที่เอาปิงปองกับเจนนี่มาเนี่ยคือมันเคยไปงานคอนเสิร์ตแก้มก่อนถูกปะ
ใช่ ใช่
เขาก็จับเขาจับเราสามคนขึ้นเอ่อคอนเสิร์ตแก้ม
เออ
วันนั้นน่ะรู้สึกว่าพอมันอยู่กันสามคนเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ซ้อมอะไรกันมาก่อนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะจังหวะอะไรเงี้ยมันได้กันเองอ่ะมันเหมือนมองมึงเอาขึ้นช้อนเดี๋ยวกูลงให้อันนี้ไปมึงเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรู้สึกเอ๊ะทำไมเหมือนไม่ต้องเหมือนเหมือนไม่ต้องพยายามอะไรเลยเคมีมันได้อะไรเงี้ย
เออก็จริงนะเออ
แล้วปิงปองเคยบอกว่ายายคือผู้สร้างและผู้ให้
ก็อยู่แล้วเห็นเขาจะเป็นคนบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยจริงๆนะคืออียายเนี่ยชาวอยู่ด้วยกันไปก็เริ่มสังเกตแล้วภาพมันก็เริ่มชัดขึ้นนะคือเราอึ๊บหนึ่งตั้งแต่แรกอะว่าอียายเนี่ยเขาดูเป็นคนเละๆดูเป็นคนแบบหยิบโยงดูเป็นคนอะไรอะแต่ว่าเขาเป็นคนชอบสร้างโอกาสให้คนน่ะเราก็มองเป็นแบบว่าคนเละๆอย่างเงี้ยเขาก็มีอะไรในชีวิตเนาะหมายถึงว่านึกอะไรอยากทำแล้วทำเลยแล้วก็หาคนให้แมทแล้วก็ไอจังหวะที่หาคนให้แมทเนี่ยมันก็คือการให้โอกาสคนที่อยู่รอบวงรอบตัวที่มันเห็นนึกออกอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะไอตอนตอนเราเริ่มอ่ะเราก็รู้สึกว่าเจ้านายเราดีพี่ถาแกเป็นคนแบบถ้าเห็นว่าโอเคแกแบบสั่งให้ทำเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบครั้งหนึ่งแล้วมันเคยมีคนแบบให้โอกาสอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราก็โรยลานะแล้วก็ทำอะไรมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็เราอยากใช้เวลาอยู่กับเครื่องดื่ม
ใช่ไม่แต่พอเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกนะว่างานศพใหญ่จะต้องเป็นงานศพที่สนุกอ่ะ
ยังไงอธิบายสิ
คืองานศพของเนี้ยงานศพของนี้จะจัดแค่
มันจะต้องคนเยอะอ่ะแบบมันสนุกอ่ะ
ฉันจะจัดแค่วันเดียวฉันจะจัดแค่วันเดียว
เออ อันไหนพูดซิงานศพเป็นยังไง
ฉันจะจัดแค่วันเดียวแล้วก็คนที่จะเข้ามาในงานอ่ะคือต้องได้การ์ดเชิญและหลังจากนั้นอ่ะก็คือข้าวของมีค่าทุกอย่างของฉันอ่ะก็จะเอาออกมาแล้วก็จับฉลากแจก
เออ เออ ว้ายสนุกแต่ถ้าปิงปองตายก่อนอดไปค่ะนี่กูจะมีแรงและให้อียายตายก่อนอีดอก
ใช่ไหม <coughs> ถ้าฉันตายแบบฉันเห็นว่ามันจะมีความวุ่นวายฉัน
เออ
ฉัน
อ่ะให้ยายพูดถึงน้องปิงปองหน่อยคือใครที่ใกล้ชิดน้องปิงปองทุกคนจะพูดหมดเลยว่าจะรักปิงปอง
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันมาก็รู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นเวลาคุยกันน่ะก็ยังไม่เคยเห็นว่าเขาคิดร้ายกับใครอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยคิดจะไปทำร้ายใครหรือว่าไอ้ความหมั่นไส้อิจฉาริษยาอะไรเงี้ยน้องไม่เคยมีกับคนอื่นอ่ะแล้วก็ไม่รู้นี่ว่าทางพี่แอนทางทางเติ้ลเขาก็สอนน้องมาดีด้วยในเรื่องของแบบความเขาเรียกอะไรนะจะตีสนิทก็ตีสนิทแต่ว่าก็ยังก็ยังมีความนอบน้อมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ฟังผู้หลักแบบฟังอ่ะฟัง เวลาผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกเขาสอนอะไรเงี้ยคือฟังเพื่อเอาไปปรับปรุงและและและแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้นก็รู้สึกว่ามันเป็นคุณสมบัติที่น่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่เลือกไม่ผิด
โอ้ยขนลุกอ่ะน้ำตาเออล้นเดี๋ยวไหลออก
อย่าขี้นะอย่าขี้แตกนะ
ขี้แตกน้ำตาเออล้นเออไหลเออ
เออ แล้วก็นั่นแหละก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็กำลังมองอยู่ว่าจะเอาใครมาจัดคู่เจนนี่ปิงปองดี
จะไปอีกแล้วเหรอ
ไปไหนอะ รีบไปไหนอะเธอฟังนะถ้าเธอไม่มาทำเดือนต่อครั้งอะเธอไม่มีใครแล้วนะ เธอไม่มีใครแล้ว
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาลุ้นกันว่าคนที่คุณรออยู่จะเป็นใครในโปรดส่งใครมารับฉันทีสนับสนุนโดย Sino Logistics ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sino Logistics Corp ไว้ด้วยนะ
โปรดส่งใคร
มารับฉันท
เอี อ
เออ มันไม่ใช่ใส่หนอมันไม่ใช่ Sino ที่ไม่ใช่ไซอบกำลังทรายแต่มันคือธุรกิจขนส่ง
เออ ถูกต้อง
แล้วเขาอะคือรู้สึกว่าคู่แข่งอะมันเยอะมันมีบางประกอบน้อยบางประกอบใหญ่ วงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่ แต่ว่าธุรกิจเนี้ยเขาจะไม่ออกนอกพื้นที่นี้เลยคือมันเป็นธุรกิจประจำตำบลเล็กๆเขาก็เลยบอกว่าฉันอะไม่ได้อยู่ที่ไซใหญ่นะแต่ฉันคือ
ใส่น้อย
ไซน้อยไม่ใช่ Sino ไซเมื่อกี้ได้กว่า
อันเมื่อกี้พีกว่า
เมื่อกี้ได้กว่าวะ บอส่งใครมา คิดว่าจะเป็นใครมาวันนี้ คัดอยู่ค่ะเสียงไม่ได้เริ่มใหม่แต่แรก ไม่น่าพูดไปเยอะทางใหม่